มีคนมาเล่น นั่นนะ
ฮะ
มีคนมาเล่นตั้งแต่เช้าเลย
แต่เช้าเลยเหรอมันไม่หนาวไปเหรอ
ไม่หนาวหรอก
ไหนมีคนเล่นแต่เช้า โอ้จริงด้วย
แต่นี่ครับ
ครับ
อันดา อันดาอยากรู้ว่าคลื่นน้ำเป็นยังไง
โอ้เกิดขึ้นเช้ายังแรงอยู่เลยนะ
คลื่นน้ำแรงไหม เราจะมาดูว่าคลื่นน้ำจะแรงเท่าไหร่กัน
ไปดูสิ ใช่ไหม ไปดูกันครับ มีคนเล่นเซิร์ฟแต่เช้าเลย ไม่ร้อนอ่ะเนาะ อากาศก็ไม่ได้หนาวเพราะมันทางใต้นะครับก็เล่นได้แต่เช้าเลย ว้าวสวยจริงๆด้วย
นั่นไงมีคนเล่นอยู่
เล่น surfboard ใช่ไหม
ใช่ เล่นตั้งแต่เช้าเลย
เออ นู่นเลยครับ
แต่ตอนกลางคืนนั้นขึ้นมา เกือบตรงนี้เลย
ไปเดี๋ยวพาเล่นไปเอา surf ก่อน
ฮะ
ไปเอา surf ก่อนเดี๋ยวพาเล่น
ไม่เล่นหรอก
<laughs>
ไม่เล่น
โอ้ตอนคืนนี้น้ำขึ้นถึงนี่เลยนะครับ เนี่ย น้ำขึ้นมาถึงนี่เลยนะเมื่อคืนนี้ ที่ลงละ
ตอนกลางคืนนั้นคลื่นน้ำแรงมากครับ
คลื่นแรงมาก
นี่หลุมอะไรเนี่ย
ฮะ อะไรตัวอะไรไม่รู้ ปูหรือเปล่า เป็นรอยปูเลย
โอ้โห
ลึกด้วยนั่นน่ะ
ลึก
ลึกมากเลย ปูอะไรไม่รู้ ไปดูอาหารเช้ากัน ให้อะไรทาน ผลไม้ มีขนุนแก้วมังกรไม่ใช่ขนุน สับปะรด โอ้
มีอาหารไทยด้วยแบบนี้
ธัญพืชเหรอผลไม้อบแห้ง คอนเฟก มี
และขนมปัง
เป็นอาหารเช้าไงครับขนมอะไร ร้อนนะลูก มีโจ๊กด้วย มีไข่กระทะไหมครับ อันนี้เป็นอะไรออมเล็ต
แต่มีอะไร
ว้าว เป็นข้าวกับแกงพะแนงไข่ลูกเขย ผัดเห็ด คืออะไรเป็นเน้นโอวัลติน
มีน้ำ
อ๋อ โอเค
มีนมโอตินด้วย
ว้าว มีไส้กรอกเด็กด้วย
ว้าว
มีแฮมด้วยครับ
Daddy
ครับ
มีนมด้วย
ไปหาที่นั่งก่อน เดี๋ยว daddy มาตัก เดี๋ยวตักให้
เรานั่งที่เดิมไหม
ที่เดิมไหนอะ
เราเดินไหว
แล้วพ่อหนูไม่ลงมา
ไม่รออยู่
เอาเหรอ
เราดูที่หยดเขมร
รอดู โอเค
ที่หยุดเวอร์ชันเขมร
ไป
ไม่ได้
ได้แล้วกาแฟ เดี๋ยวทำโอวัลตินให้อันดาหน่อย มีนี่ไงน้ำร้อน น่ากินจังเลย มีออมเล็ตด้วย
มีนั่งนี่
เดี๋ยวเอาจานมา สั่งมาเต็มเลย น่ากินไหมครับ อาหารเช้าของเด็ก เด็ก มีโอวัลตินด้วย กินอีกครับ
เด็ก Daddy สิเด็ก
เด็ก daddy เอานี่ ไส้กรอกด้วย ผู้หญิงสั่งมาเผื่อด้วยนะ น่ากินมากเลย อ่ะ เป็นไง ขนมปังไหม มีแผ่น ใส่เนยไหม หรือใส่สตรอเบอรี่แยม เอาไหมครับ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ เป็นพิซซ่าเหรอ เป็นแฮมเบอร์เกอร์เหรอ เอาอะไรอีกไหม ไส้กรอก ตักเอาเลยไหม เอาไข่ หรือจะเอาไข่ออมเล็ต เอาไส้กรอกไหม
เปล่า
<laughs>
เยี่ยมไง
พี่อาร์ตอาบน้ำแล้วใช่ไหม สวยวันนี้
มันไม่มาถึงหรอก ยาเขา
ทำรูปอะไร เดี๋ยวน้ำทะเลก็มาหอบไปอีก ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวน้ำทะเลก็มาหอบไป <laughs>
เอาเฮ้ย เจียงมาเลยเจียง
อะไร อยากได้ไงอ่ะ
โดนตาเปียกแล้ว เล่นเลยได้ไหม
นี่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 โอ้ บุม
พ่อรองเท้าหนูจะรอดไหมอ่ะ
<laughs>
รองเท้ามันนานอ่ะ
หาย <laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้วใหญ่เลยใหญ่เลยดูโอ้ยโอ้ยมาอีกแล้วเลย บุม <laughs> เออ บางจังหวะ
รองเท้าวันดาล่ะนู่นล่ะไป พ่อ
<laughs> แล้วมาแล้วมาแล้ว ใจกล้ามากแต่ละคนอ่ะ <laughs> โอ้ ไปแล้วไปแล้วโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย บุ้ม <laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ โอ้โห เละเรียบร้อยอันดาเรียบร้อยอาบน้ำข้างล่างเลยนะหนูอ่ะ ขอบคุณห้องพักดีๆเจ้าที่เจ้าทางทุกสิ่งทุกอย่างดีมากเลย ความทรงจำดีๆนอนหลับฝันดีอยู่ ขอบคุณมากนะครับมีโอกาสจะมาใหม่ พนักงานที่นี่ดูแลดีน่ารักสงบราคาดีมีอาหารเช้าที่ราคาไม่ถึง 1,000 บาท จองผ่านแอปมา โคโค่ โรงแรมโคโค่นะครับพังงา อยู่เขาหลัก แหลมปะการังเรากำลังจะแวะนะครับ วันนี้ อยู่ที่พังงาอยู่เลย ไปดูกัน เพิ่งเคยได้ยิน เมืองไทยนี่มีอะไรที่ถ้าคนไม่ได้ศึกษาดีๆนี่ไม่รู้เลยนะ ชื่อแปลกๆก็เยอะ สถานที่สวยๆยังในทีวีที่ยังไม่ได้เห็นก็มีอีกเยอะเลยนะ
เสียงกระดาษเป็น
อันดาวิวสวยเนี่ย มีหอ ป้องกันสึนามิด้วยเผื่ออาคารหลบภัยใช่ไหม
ก็จำได้ว่าวิ่งไปอยู่
ใครวิ่ง
ช่วงนั้น
เป็นสไตล์ล็อกแบบผสมผสานบาหลี แปลกดี ถนนก็สวยนะครับ ดู location โซนด้านนี้ มันเป็นเวิ้งเหมือนแหลมอะไรนะอยู่ที่ระยอง แหลมเจริญเหรอ ไปแหลมปะการังอันนี้อ๋อนี่แหลมปะการัง ตรงนู้นแหลมเจริญเนาะระยอง อันนี้แหลมปะการัง ตรงนี้ แหลมปะการังบางขยะ มีปลาหมึกยักษ์ด้วย เรือหาปลา มีความเป็นธรรมชาติที่งดงามมาก เมื่อกี้ดูจากแผนที่แล้ว ตรงนี้เป็นเขตที่สวยมากเขตหนึ่งเลยนะ ทางหนีภัยคลื่นยักษ์สึนามิ ศูนย์บรรเทาภัยพิบัติ ผมผอมจ่อยๆแบกน้องตัวอ้วนๆ ทำใหม่ๆเลยนะ ได้กลิ่น สวยมากเลย ว้าว แปลกตามาก ไม่ธรรมดานะนี่ วิวอย่างนี้
น้ำมันใสมาก
น้ำใสมาก โอ้โห
เนี่ยถ้ามีคลื่นนี้จะเดินไปนู่นนะ เดินไปกลางไหมเนี่ยเดินไปได้แล้วเนี่ย
สวยนะเนี่ย
ดินเดินไปถึงนู่นเลยกลางทะเลเลยเห็นไหมเนี่ย
พ่อมา
ตอนเย็นๆเนี่ย
ด้วยปะการังกลับบ้าน
ไหน
เดินก็สบาย
ได้อยากไปตรงไหนของทะเลเนี่ย
เฮ้ยผู้เสียชวน
ไหน เมื่อคืนก็เจอสองตัว มีไหมยังมีอยู่ไหม ตัวเล็กใช่ไหม
ตัวเล็กตัวจิ๋ว
ไหนดูดิ
อะไรอ่ะ
ปูเสฉวน
ผู้เสฉวน
ปูม้าเหรอ
<laughs> นั่นไง
เฮ้ย
<laughs> ปูเสฉวนไง
อ๋อ
เยอะ
จี
ถ้าธรรมชาติดีๆจะมีเยอะเลย
นี่ด้วย
เข้าไปอยู่ในเปลือกหอย
ไหน
สองตัว
มีเยอะเลยเห็นไหม
น่ารักน่ารัก
อุ้ยเยอะเลย
พ่อเหยียบ
เออเหยียบมันก็แต่แบบ
จริง อุ้ยเยอะตรงนี้
เยอะไหม
เยอะจะปูเสียฉวน
เยอะไปไหม มันเยอะมากเลยนะลูกนะ
เยอะมากเลย ดาเอามือมา ไม่เอาหรอกตัวนี้มันไม่กัดตัวนี้เชื่อง
ทุกอนูเลย
ไหนดูสิลูก
อย่างนี้เอง
ไหนดูเอามือเอาไปไหนแล้ว
อ้าวกิ้งไปอ่ะ มันกิ้งไปอ่ะไอ้ตัวเล็กๆนี่พี่ไม่อยากได้ตัวนี้ตัวนี้น่ารักอ่ะ
โอ้มันเดิน สวย
กระจุกแล้วนี่ตัวนี้ตัวนี้อันดับนะ ดูวิธีมันออกมานะ ออกมาแบบนี้
<laughs>
เราต้องโรยทรายให้น้องอ่ะ ให้น้องได้เหมือนอยู่บ้าน
ชอบไหมลูก ที่นี่นะ
อุ้ยตัวใหญ่
สุดยอดเลยนะ
มันเดิน
เลย
นี่ตัวใหญ่
มีไหมในนั้น ตัวใหญ่อยู่ก็จะอยู่ในเปลือกใหญ่
ทำไมพ่อหา
ปูเสฉวนเยอะมากครับเกาะนี้ ทั้งนั้นเลยเนี่ย สมบูรณ์มากเลย ตัวใหญ่อยู่นั่น นี่ไง อยู่นี่เต็มเหมือนกัน
นั่นไง
สวยเลย
เอ้า
<laughs>
แบตหมด
ช่างงานประหญิงทำไม
ไม่อยู่
ดูแล้วดูดิขนาดมาแค่แป๊บเดียวแล้วดูเนี่ยทั้งแถบไปเนี่ยทั้งนั้นเลยนะ
ข้าวกัน ดู นี่เออนี่
นี่
มามองดีๆ
อะไรอ่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ใหญ่มาก
นี่ไง เนี่ย
<laughs> ใช่ใช่
วางอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ใช่
ทั้งแถบเลยนะ
เนี่ย
เดี๋ยวเอามาเรียงตรงนี้จะถ่ายรูปขึ้นเนินตรงนี้
เนี่ยทั้งหมดนะครับเห็นอย่างเงี้ยคือมีน้องเสฉวนเต็มหาดไปหมดเลยดูสิ
วาง เรียนไปเอา
<laughs> อันนั้นปะการังที่ตายไปนานแล้วมันก็จะกลายเป็นหิน
มันจะใช่
เดินไปแล้ว
เนี่ยมันกำลัง
ประมาณนั้นก็คือเยอะนะฮะเยอะมากเลย สวยมากด้วยจุดนี้ ประทับใจอีกหนึ่งอ่ะอีกหนึ่งอย่าง โมเมนต์ดีๆน้ำเริ่มลงแล้วตอนนี้เที่ยงครึ่ง จะเป็นทะเลแหวกด้วยนะฮะโซนด้านนี้
ผมเจอแล้ว
เดินกับปูสวย
เจอเยอะเลยครับ
ไหนโบกมือหน่อย
ไปไหน
<laughs>
ไหนโชว์ปูสิ เอาปูมา
โอ้
เอาตัวเล็กอ่ะ
โชว์กล้อง ไหนเอาปูมาโชว์กล้องสิ น่ากลัวไหมล่ะ
มันเดินหนี เดี๋ยว
เดินนี่
ขอตัวใหญ่หน่อย
โอ้มันเดินหนี
ลุงอาร์ตกำลังเอา
มันเดินหนีเดี๋ยวหน้าว่างก่อน
พ่อ
มันเดินหนีอยู่
มันเดินไวๆเมื่อกี้
ทุกอันนะมีหมดเลยนะฮะ
ตอนนี้มันหลบเลย
มันเลือกเปลือกหอยคนละสายพันธุ์หรือมันผลิตของมัน
ไปต่อทริปดีๆ
ไม่มีอะไรให้ดู
น่ารัก
เออ
แต่ดีหนู
ไปแล้ว เขียวชอุ่ม
อ๋อไข่ออกมาข้างนอกแล้วลอกมันอีกที
อันนี้ดักปูเหรอ
ปลาหมึกหมึกกระดอง
ปลาหมึกอ๋อเหรออ๋อ
หมึกหอมหมึกหอม
กระดองหมึกหอมสองอย่างนะอาจจะกระดองด้วย
ครับ
กลิ่นไม้นะนี่หอมจังเลย
อันนี้ไปไว้ลึกไหมครับน้ำ พวกหมึกนี่มันอยู่
มันจะไปดูว่ามันมีจังหวะไหนก็วางจังหวะนั้นเลยไม่แน่นอน
อืม
ครับ
อืม
ดักปลาหมึก
เดินหมึกหอมตัวใหญ่ตัวยาว
หมึกหอม นี่ช่างฝีมือนะเนี่ยเป็นประมงด้วยช่างด้วย สุดยอด แล้วมาเดิน แล้วหนูตัวเบามากเลยนะลูกฮะ
ตัวน้ำหนักเท่ากัน
แล้วน้ำหนักแบกตัวเท่ากันเหรออะ นี่มันจอมโจรอ้วนผอมชัดๆ เมื่อคืนเห็นรีวิวร้านนี้บอกอร่อยมาแล้วนะฮะ ครัวคนคอนนะฮะ แน่น้ำดำหมดเหรอได้ยินไปถึงนู่นเลย จะมากินน่ะ ทำไงอ่ะทีนี้
เอาเป็น ผัดฉาไหมล่ะ
มีหมูฮ้องมีต้มส้ม
หรือที่จะเอาเป็นผัด
สั่ง
แกงใต้อ่ะกะทิใต้ที่เหลืองๆอ่ะ
พี่สั่ง สายบัวกะปิกุ้งไป
ใช่ไหม
มีแกงกะทิแกงพริกแล้วก็แกงส้มครับ
แล้ว
อ๋อ
คอนสีไม่ใช่คอนวันนะ
นี่
โอ้หน้าตากับข้าวใช้ได้เลยน่ากินมาก
เจียวเนี่ยเขาพอกยังไงมันปูหน่อยนะ อร่อยไหมลูกใส่แป้งเหรอ
ใส่แป้ง
ดีดีดีร้านครัวคนคอนพังงาอยู่อะไรอะขยะขยะนะ
ข้างหลังมีแมวข้างหลัง
อะไรนะ
daddy มี
ทาง
ไป
แมว
เข้า
ไม่มันชื่อ
ข้างหลัง daddy
ไม่อันนั้นมาตรงนู้นอันนี้มันมีชื่อของมันอยู่
นะ ด้านนั้น
เดี๋ยวดูให้
มีแมวอยู่นู่นทำไม แมวโดนขัง
ไม่โดนออกได้ เนี่ยนะ
ตำบลคึกคัก
อืม
ตำบลคึกคักอ๋อคึกคัก
อุ้ยแมวเหมือนแบทแมนเลยอะ
โซนด้านนี้คึกคักเนี่ย
อืม
อดีตการแถวนี้ก็คือนักท่องเที่ยวเยอะแหละ
ไอ้ส้มกิน
จิ้มไปเลยจิ้มไปเลยเอาไปเลยตัวนึงอ่ะ
ไปเลย
เออยกไปเออ อืม ยายวาวน่าจะได้มากินด้วยนะรู้สึก
อืม
หญิงเล็กก็ชอบอยู่
เอาหัวก่อน
โอ้โห
อืม
เป็นไง
ทำไมไม่กินไก่
รสชาติซอส
อร่อยเปรี้ยวหวานพอดี
อร่อยเลยใช่ไหมพอดีใช่ไหม
กินแล้ว
อืม
อืม
เดี๋ยวกินอีก
กินทั้งหัวเลยนะเนี่ย
อืม
เหมือนเขาพร้อม
หอมอืมไข่ยี่เลย ไหนพี่อาร์ตตักดิ ตักเลยเด็กไม่กินอยู่แล้วล่ะ
ตรงนี้
อืม
อืม หืม
อืม
เหลือมาก
น่ากลัวฮะ
อืม อืม
สุกุย
หัวกุ้ง
อืม
เอาน้ำหวานราด
เครื่องเคียง กินไก่อันนี้นิดนึง
อืม
อืม
โหกุ้งแน่นมาก
กุ้งสดดี
ตัวนึงกินได้ประมาณ3 คำ
มีเปลือกอยู่ต้องขาย
โอ้โห
มีเอาหัวไหม
ไม่ หนูได้แล้ว
เข้าทางตรงไม่ต้องทางอ้อม
เนื้อ
หนูพ่อไม่ได้ลดความอ้วน
ไม่ทันแล้วไม่ทันตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
อืม แล้วก็รส
<laughs> ป่าเขาลำนางไปตอนนี้เรากำลังจะไปน้ำตกอะไรนะ
อาจจะที่ใกล้ภูเขา
น้ำตกชื่ออะไรนะ น้ำตกสายลุงเหรอ
ตกสายลง
เออสายลุงของพังงา สายลุงมีหลายที่นะครับอยู่ที่ภาคเหนือก็มี แต่นี่ที่พังงา ไปดูกันเลย เข้ามาข้างในซอยนี้ก็ ชื่อซอยน้ำตกสายลุงเลยแล้วก็มีช้างให้ขี่มีให้อาหารช้างมีรถ ATV ด้วย โอ้ใส่เกียร์ใส่หลังเอาระวังลงคลอง
เท่าไหร่
ป่ายาง
400-500
ประมาณนั้น
เอ็มเอ็ม
ATV เที่ยว
เอ็ม
ครึ่งชั่วโมงมีชั่วโมง
อยากขี่ไหมอันดา
ได้ที่อ่ะ
ถ้าอยากขี่เราต้องขี่ตั้งแต่ตรงนั้นแล้วก็ไปน้ำตกญาติ
อืม
ข้อ จริงๆเราต้องใส่เพลงยังไงนะ <laughs> ไปเที่ยวน้ำตกกัน ชื่ออะไรนะ สวนริมน้ำ
ค่าเดินผ่าน 10 บาท
รีสอร์ท เหรอ
นี่ถ้าจะเดินเข้าไปข้างในไงหมายถึงว่าถ้าเดินเข้าไปข้างในมันจะมี
อืม
ทางมีอะไรข้างใน
ร่มรื่นดีครับ มีเข้ามาก็จะเดินมีที่ดินส่วนบุคคลก็เสียให้เขาหน่อย
มีห้องน้ำไหม
ตรงไปเลี้ยวซ้าย
ครับ
กี่ครั้งนะ
คันเดียว
กระป๊อกกระป๊อกเหรอ ป๊อกกระป๊อกกระป๊อกกระป๊อก ป๊อกกระป๊อกกระป๊อก ไปกัน
ใจมีกี่นิ้ว
อาร์ตจูงมือเด็กไปหน่อย
เปิดประตูเอาไว้เจอจ๊ะ
โอ้โหนี่มัน adventure มากเลยนะเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวนี้ก็จะตีลังกา ลุงอาร์ตเอาเด็กไปด้วย
ไม่ต้องหนูไปได้
ไปได้ไหม สวยนะเนี่ย ทางก็มีปีนป่ายบ้าง มีดอกไม้ป่า สวยมากเลยนะ เป็นไง เดินกำลังดีได้นิดนึง
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
นิดนึงก็ถึงเลย
อ๋อนึกว่าลึกกว่านี้
ก็ดี กำลังดี
โอ้ยแค่นี้รองเท้าแตะ
ไปห้องน้องใหม่ สไลเดอร์
จะเต้นเหรอ โอ้โห
สวยมาก
มันดาในอเวนเจอร์
เออ จบมาข้างนอก
อันนี้หนูจะน้ำตกออลิส ฮะลำธารเอาไว้กิน กินได้แต่ก็ไม่เคยกินหรอก
ไปแล้วครับ สวยมาก ฝนไล่ ไปแล้วครับ ไปเลยไปเลย จับอันดาหน่อยนะ อย่าให้ล้มนะ โอ้โอ้โอ้ฝนตก มันเลยครับทีนี้ป้าหญิง
ทำไมไม่บอกก่อน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ถึง ใกล้ๆ ไปแล้ว ไปเลย เส้นทางที่เราจะกลับนะเราจะผ่านระนองด้วย ตอนนี้เหลือระยะทาง 746 กิโล ซึ่งไกลกว่า <laughs> บ้านอันดาอีก เราแวะเที่ยวกันเยอะเกินแล้วเนี่ย แล้วดูวิวด้านหน้านะฮะ ดูนะ สุดยอดมาก เทือกเขาอวตารแน่เลยเนี่ย ตาเห็น แล้วสวยมากเลยเห็นไหม
แดดข้าว แดดข้าวประมาณ
ข้างบนมันมีเมฆอย่างนู้นนั่น มันเหมือนตอนเช้าวันนั้นเลยวันก่อน ทางนี้คือเส้นทางจาก ตะกั่วป่ามาระนองนะครับ แล้วก็เลาะๆออกไปจะเข้ากรุงเทพนะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยว่ามันสวยงดงาม แต่ มันแย่คือมันเป็นถนนเลนสวนอยู่ทางยังไม่เสร็จดีนะครับ แล้วโซนด้านนี้ฝนตลอดเนี่ย ขาวโพลนเลยฮะ โพลนเลย แล้วเป็นอย่างนี้แทบทั้งปีนะโซนระนอง โอ้ยมาหมดแล้วดูครับแม่ เนี่ยฮะระนองเสน่ห์ของระนองนะดูหมอกนะ เมฆฝนหมอก ข้างนอกตอนนี้25 องศาแล้ว นี่ขนาดกลางวันนะฮะ
ไปใช่ไหม
อะไรนะคุระบุรีเหรอ
คุระบุรี
คุระบุรีระนอง location โซนด้านนี้ก็ภูเขาล้อมรอบนะ จะเป็นเหมือนกับ เนี่ยเห็นไหมอยู่กลางภูเขาเลย จะเหมือนกับเบตงเลยเนี่ย feel ประมาณนั้น
เมืองในภูเขา
เมืองในหมอก เบตงก็เป็นอย่างนี้แหละ จริงๆ เป็นอย่างนี้เลยมีหมอกเยอะๆ แล้วก็มีฝนเรื่อยๆ
เข้ามาดูงานเข้ามาดิ
คนดูงานนะครับ
มาดูท้องถิ่นดูชักพระอ๋องานชักพระ
นู่นแหละคนเยอะอยู่ ประเพณีชักพระที่นี่เหรอ
อืม
โอ้ก็งานใหญ่สิอย่างนั้นนะ
งานประจำจังหวัด
งานดังเนี่ยชักพระ มาวันฝนตก คนเยอะเลยนะครับ
คนละสีอ่ะ
อันนี้มันยังพังงาอยู่ค่ะยังไม่ใช่
แต่ละวัดแต่ละสี
แต่ละคุ้มใช่ไหมแต่ละ
ระยอง
อืม
วัด
ที่นี่มันยังพังงาอยู่
พังงาอยู่ใช่ไหมยังไม่ระนองใช่ไหม
อย่าง
อ๋อ เอ้าเหรอแปลว่า ถ้าระนองก็ เออ
คุระบุรีจังหวัดพังงาตำบลบางวัน
อืม พังงาอยู่นะครับ
เขาจะโดนจับไหม
โดนสิ อ๋อพังงาอยู่นะครับ โซนคุระบุรียังอยู่ใน พังงา อ๋อแต่เส้นทางเส้นนี้ทั้งหมดเนี่ยคือสวยเลยนะ โซนด้านนี้ เด็กสองคนที่เตรียมดื้อนะครับเก็บแรงกันสักพักแล้ว ถึงที่แล้ววิ่งนั่นวิ่งวิ่งวุ่นแน่ เราเห็นตลาดข้างทาง อันนี้เป็นอาหารแห้งมีปูโอ้ยปูเต็มเลยพี่อาร์ต นั่นไงหอย
โอ้ไม่ใช่อันนั้นมันหอยคาง
เอ้ยไม่นี่หอยนางรม
อ๋อหอยอุ้ยมีตัวเท่าไหร่เนี่ย
มีนะ
อะไรครับ
โอ้ยสุดยอดแต่ว่า
หอยตัวเท่าไหร่อะครับ
มีตั้งแต่ตัว20
อ๋อตัวละเหรอ ปลาหมึกซื้อแล้ว
แต่ไม่กินนะไม่เสียเรือ
ไอ้ หอยนางรมขายยังไงนะฮะพวกเนี้ย แกะ
อันนี้ตัว50ครับอันนี้ 40
50 โอ้ยถูกด้วยมีน้ำจิ้มไม่กินเลยไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเหรออ๋อ ผมซื้อ
ไข่สูงด้วยครับทำไม่ทัน
มีหอยหวาน
มันก็จะเป็น ตายแล้ว
เออ
ของบ้านเราจะเป็นหมุดครับ100 200 300ครับ กินได้นะไม่ใส่เกลือตากสด
ไอ้ถุงตรงนี้100ใช่ไหมนี่
ปูเต็ม
อันนั้นสองค่ะ
โอ้ 100 2 3
ไป ตื่นมาแล้ว
ตีทำไม
เราเข้ามาอยู่สวนลับแลอีกเมือง
อย่าลืมเปิดจะคายกดกระดิ่งช่องวีโอให้อันดา สวัสดีครับ